โอเค สวัสดีครับ สวัสดี ยามเย็นนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยเนาะ คลิปนี้ก็มาตาม XRP นะครับ ก็ยังไม่ขึ้นเนาะ <laughs> ก็ยังไม่ขึ้น แต่ก็ยังไม่ได้ลง นะครับ ก็ยังไม่ได้เทอะไรมากมายเนาะ ก็คลิปนี้ก็มาตามว่าถึงไหนแล้วนะครับ มุมมองล่าสุด นะครับตอนนี้ก็ราคา 2.08 US ดอลลาร์เนาะ ไม่ขอดูเงินบาทนะครับ ไม่ขอดูเงินบาท เพราะว่า มันจะไปเพิ่ม ตัวแปรเนาะ จะไปเพิ่มตัวแปรนะครับ ก็เลยดูกราฟดอลลาร์อย่างเดียวนะครับ <coughs> ก็มองมีมุมมองที่เป็นบวกนะครับสำหรับ XRP มุมมองเป็นบวกเนาะมุมมอง จะเจอน่าจะเป็นโครงสร้างขาขึ้นครั้งใหญ่นะครับแต่ก็ต้อง มองเป็นขาขึ้นมันก็ต้องมีทำ higher low นะครับตามทฤษฎีดาวเนาะก็ต้องมีการ ยกโลขึ้นมานะครับแต่มุมมองตอนนี้ก็คือ ทำโลไม่เสร็จนะครับ XRP ทำโลไม่เสร็จ ก็มองเป็นทั้งชุดขาขึ้นตั้งแต่เกิดกำเนิดมาก็มองเพิ่งได้หนึ่งวัฏจักรนะครับเพิ่งเป็นเวฟหนึ่ง ก็มุมมองขาขึ้นยังอีกไกลนะครับ ถึงไหนกันแล้วเดี๋ยวมาดูกัน drop ไป CH นะครับ CH ก็เท้าความเนาะ เท้าความว่า ตรงนี้เป็น high อ้างอิงนะครับเวฟหนึ่ง ก็ชุดนี้ลงเวฟ2นะครับมอง at dream มอง2ไม่จบเนาะโครงสร้าง WXY นะครับขา Y ดูทรงเหมือนจะเป็น triple tree เนาะน่าจะเป็น3ล้วนนะครับเป็น collection หลายหลายชุดนะมาเชื่อมกันนะครับไม่ได้ทำ collection ชุดเดียวเป็น ซิกแซกแบบนี้เนาะ ง่ายเกินไปนะครับ ก็เป็นโครงสร้าง WXY 1 2 มองเป็นโครงสร้างเก็บของนะครับเป็นการเก็บของเนาะเพราะถ้าเขาจะจบ เขาจะไม่ชะลอ ถ้าแบบตลาดวายนะ ตลาดวายมันจะไม่ลงแบบนี้นะครับตลาดวายมันต้องฟึบฟึบเด้งมี shape เนาะมีรูปแบบ shape นะครับอันนี้ตลาดไม่วาย อันนี้เป็นการขายของรายย่อยมากกว่านะครับเพราะถ้ารายใหญ่ขายมันไม่ได้ลงแบบนี้เนาะ ก็อันนี้ก็ไม่ต้องพูดก็น่าจะรู้กันนะครับ รายใหญ่ขายไม่เป็นแบบนี้แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นคิดว่า รายใหญ่น่าจะถืออยู่เนาะ มาต่อกันขาสุดท้ายนะครับ ขานี้มองจบไปแล้ว1ชุดเนาะ W ย่อยนะครับ A B C X ขา X ของ WXY ก็เด้งได้ 50% นะครับ 50 61.8 76.4 และ 85.4 ขา X ต้องไม่ทำ New High หรือ New Low นะครับ W จบ X จบ เหลือขานี้ เหลือขา Y of Y เนาะ ก็คาดการณ์นะครับ เดี๋ยวซูมย่อยให้อีก เหมือนจะเป็นซิกแซก เนาะขานี้ นะครับ เหมือนจะเป็นซิกแซกเพราะว่าเห็นรหัส 5 ลงมา 1 ชุด คือแบบนี้ Correction Zigzag เนี่ย ซีรีส์ข้างในจะเป็น 5 3 แล้วก็ 5 ถูกต้องไหมครับ ก็เนี่ย W จบไปแล้ว X จบไปแล้ว ชุดนี้เหมือนจะเป็น 1 2 3 4 5 แบบนี้ น่าจะเป็น A of Zigzag เนาะ ตรงนี้ rebound คาดการณ์ผมมองว่าจบแล้วนะครับ B of Zigzag rebound น้อยๆเนาะ ก็น่าจะลงอีกหนึ่งชุดแล้วก็จะขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ขา C R ตรงนี้เป็น bias ว่าเป็น B of Zigzag จบไปแล้วตรงนี้นะครับ assume ว่าเหลือหนึ่งขา มันก็ต้องรออ่ะ มันยังไม่ขึ้นจะให้ทำไง 2.17 มองว่า B จบ นะครับ แบบนี้ ขา A เนาะ A of correction zigzag ก็จะเหลือขา C C จบก็น่าจะขึ้นนะครับ ก็รอปัจจัยเสริม รอข่าวมาต่อเนาะ เหมือน อาจจะมีข่าวอะไรอยู่หรือเปล่า ข่าวน่าจะเล่นข่าวยังไม่หมดนะครับ ข่าวอาจจะยังไม่หมด A B แล้วก็เหลือ C อีกหนึ่งขานะครับ ถ้าเราไม่เอาเป้าขา Y มาคำนวณเนาะ สมมติเราจะเอา ซิกแซกมาหาเป้าเลยก็ จะได้แบบนี้ ไม่น่าจะลึกแล้วแหละ น่าจะต้องยกขึ้นมานะครับ เป็น 1.5 เนาะ 1.7 ถึง 1.5 นะครับ โซนเป้าจบ กล่องใหญ่ๆนะครับ กล่องใหญ่ๆ ไม่น่าจะลึก XRP ไม่น่าจะลึก น่าจะบริเวณนี้แหละนะครับ 1.7 ถึง 1.5 เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันต่อเนาะ แต่ถ้าเขาทำ elongate zigzag ขา C จะยาวก็ น่าจะมาถึง 1.4 นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ เหลือขา C แล้ว correction ชุดสุดท้าย A ได้แล้ว B ได้แล้วเนาะ ก็เหลือ C นะครับ แต่ถ้าสมมุติ B ไม่จบ B ชุดนี้ไม่จบ ก็จะมีเด้งขึ้นมาอีกหนึ่งขาเนาะ เพื่อที่จะลงแบบนี้นะครับ แต่ถ้ามีเด้งอีกทำ new high เหนือ 2.7 ตรงนี้ขา C ยกแน่นอนนะครับ ก็น่าจะเป็น 1.7 หรือกล่องเนี่ยแหละเนาะ อย่าไป all in นะครับ เดี๋ยวก็น่าจะเป็นขาขึ้นยาวๆแล้วสำหรับ XRP เนาะ แต่สำหรับตัวอื่นก็ มันเป็นไปได้ไหมที่ XRP จะสวนตลาดในบางทีนะครับ แต่เราก็ค่อยมาว่ากันเนาะ เอาตามแค่นี้ก่อนนะครับ มองยก มองขา C จะยกเนาะ เวฟ 2 ยกขึ้นไปเรื่อยๆ รอดูไปทีละขานะครับ เดินทีละก้าวเนาะ โอเค เดี๋ยวค่อยมาติดตามกันต่อนะครับ Bitcoin ก็น่าจะลงไป 80,000 ก่อนเนาะ Bitcoin ตอนนี้ถึงไหนละ เปเป้ก็เหมือนจะซึมๆลงมาให้นะครับ เปเป้มองถึง 4,700 นะ เหมือนมองถึง 4,700 นะครับ บิทคอยก็ยังมองว่าลงไม่จบนะครับ 2 อาจจะได้ไปแล้ว ขาสุดท้าย เหลือลง 3 4 5 นะครับ มอง 80,000 80,000 ถึง 79,000 เนาะ บิทคอยถึงจะขึ้นนะครับ โอเค คลิปนี้ก็มาอัปเดตสถานการณ์นะครับ guideline ไม่ใช่คำแนะนำทางการลงทุนเนาะ เดี๋ยวรอให้มัน bullish เต็มที่ค่อย Ad Dream ถึงจะมาอัปเดตเอาคอยให้นะครับ ก็ตอนนี้ Bitcoin ก็ยังเป็นตัวแม่นะครับ แล้วก็เป็นตัวปัญหาในตัวเดียวกันเนาะ ถ้าเขาลง เอาคอยก็ลงด้วย แต่บางที Bitcoin ขึ้น เอาคอยไม่ขึ้นก็มี สูบสภาพคล่องซะงั้นนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชม เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ต่อเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาตามครับให้นะครับ ครับ เหลือเป้าสุดท้ายแล้วสำหรับการจบขาลงนะครับ หลายๆตัวก็ใกล้จะถึงจุดอิ่มตัวแล้วแหละเนาะนะครับ ลงเท่าไหร่ก็แล้วแต่เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งนะครับ ลงอิ่มตัวจะต้องดีดเนาะ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ